สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ค่ะ ดูดวงนะคะ ครึ่งปี สองห้าหกเก้า ดวงคนวันศุกร์นะคะ งานเงินนะคะ สุขภาพความรักโดยภาพรวมนั่นเองนะคะ คนวันศุกร์ได้ไพ่ห้าไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Tower นะคะ เรียกว่า ต้องใช้คำพูดที่ว่าถ้ามันเจ็บนะคะ ก็จบเถอะนะคะ มาดูในเรื่องของการงานการเรียนการค้าการขายบ้างนะคะ เรียกว่าบางอย่างอาจจะต้องยุติหรือสิ้นสุด เพื่อที่จะได้มีการเริ่มต้นที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็คนวันศุกร์เนี่ยอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ บางอย่างถ้าเรารู้สึกว่าเราสู้ไม่ไหว เราทำไม่ไหว มันหนักจนเกินไปนะคะ เราก็ควรที่จะถอยออกมา ถอยออกมาเพื่อที่จะตั้งหลัก เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่ามองว่าทุกๆอย่างนะคะ เป็นปัญหา แต่ให้มองว่าทุกๆอย่างมันต้องมีการปรับนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนจึงจะมีสิ่งที่ดีนะคะ ขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อ่า หรือบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะ หรือที่พักอาศัย ก็ได้ด้วยนะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานรีโนเวทนะคะ งานของมือสอง งานต่อเติม นะคะ เรียกว่า Tower เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกทุบตึกสร้างบ้านค้าขายของมือสองอะไรพวกนี้เรียกว่าจะมีความโดดเด่น หรือไพ่ Tower เนี่ยนะคะ บางอย่างเนี่ยนะคะ คนวันศุกร์มีความคาดหวังค่อนข้างที่จะสูง เวลาที่มันมีปัญหานะคะ หรือว่ามันมีความสั่นคลอนเกิดขึ้น ชาววันศุกร์ก็เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าจมดิ่งดาวได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ กับทุกๆอย่างที่เราจะเผชิญหรือทุกๆอย่างที่มีเข้ามา และอิทธิพลของห้าไม้เท้านะ คนวันศุกร์บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันสู้อยู่คนเดียว ฉันลุยอยู่คนเดียวนะคะ รวมถึงอย่าทำอะไรที่เขาเรียกว่าในรูปแบบเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เรียกว่าอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อิทธิพลของ Tower อาจจะ เกี่ยวข้องกับการเรียกว่าในช่วงครึ่งปีนี้เนาะอาจจะมีการรีโนเวทบ้านก็ได้นะ หรือโยกย้ายที่พักอาศัยนะคะ ย้ายบ้านนะคะ ถ้าในเรื่องของงานในองค์กรในหน่วยงานก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คนวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะดูเครียดดูกังวล หรืออาจจะกำลังกลัวการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น บางคนมีแนวโน้มที่จะตกงานว่างงานได้แบบกระทันหันนะไพ่ Tower เนี่ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราคิดว่ามันมั่นคงแล้วมันอาจจะไม่ได้มั่นคงก็ได้นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคำสั่ง ย้ายแบบเร่งด่วนเข้ามานะคะ การเงินเรียกว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่นอกเหนือรายการเข้ามานะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ให้ต้องเสียเงิน เหมือนที่บอกบางคนการเงินหมดไปกับการซ่อมบ้านต่อเติมบ้านนะคะ ต่อเติมธุรกิจกิจการ แต่คนวันศุกร์เนี่ยถ้าเป็นไพ่เสียๆขนาดนี้ไม่แนะนำในเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้เลย ความรักนะคะบางคู่นะคะ ก็อาจจะเรียกว่าถึงจุดที่จะต้องสิ้นสุดจบลงก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไป หรือบางคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันด้วย ด้วยเพราะหน้าที่ นะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะ มีคนเข้ามาถูกใจไหมแรกๆนี่ตื่นเต้นมาก แต่พอคุยคุยไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ละ ไม่ถูกใจละนะคะ บางครั้งความโสดมันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับภายในร่างกายนะคะ น้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยจะดี หรือจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ด้วย บางคนกินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลา หรือว่าทานอาหารที่มันค่อนข้างจะรสชาติจัดจ้านจนเกินไป มันก็ทำให้ท้องรับไม่ไหว ลำไส้รับไม่ไหวนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขา เข่าข้อกระดูกนะคะ เข่าข้อเสื่อมนะคะ ข้อขามีปัญหานะคะ กระดูกเสื่อมอะไรพวกนี้นะคะ คนวันศุกร์ถ้าจะแก้เคล็ดเสริมดวง ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมรุ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโรงพยาบาล หรืออาจจะจัดบ้านใหม่นะ จัดโต๊ะทำงานใหม่ ก็เรียกว่า จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้กับคนวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันศุกร์ในช่วงครึ่งปี สองห้าหกเก้า นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ